สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพามาดูต้นมะนาวต้นเดิมอีกแล้วนะคะ ที่เคยถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดู มะนาวนี้อยากจะนำเสนอเพื่อนๆมากเลยนะคะ เป็นมะนาวพันธุ์ไร้เมล็ดนะคะ ลูกใหญ่มากนะคะ นี่ค่ะ ลูกเท่า เท่าไหนอะ เท่ามือเกือบเนี่ยอุ้งมือนะคะเนี่ย ใหญ่มากน้ำเยอะไร้เมล็ดนะคะ แม่ค้าส้มตำนี้ชอบมากนะคะ เพื่อนๆเนี่ยดูเห็นไหมมีหลาย รุ่นนะคะ โอ้มีหลายรุ่นมาก นี่ก็มีอีกลูกนึงนะคะโอ้โหลูกนี้ร่วง สองลูกนะคะนะคะร่วง ไม่ได้รดน้ำมาเป็น อาทิตย์แล้วนะคะเนี่ย ฝนก็ไม่ตกให้เลย ตอนกิ่งไว้ก็หลายกิ่งนะคะ เกือบยี่สิบกิ่งจะเอาขยายพันธุ์ออกไปอีกนะคะเนี่ยโอ้โหดู ลูกนี้ใหญ่มากนะคะ ข้อดีของมันก็คือว่ามันออกลูกทั้งปีนะคะเพื่อนๆเนี่ยออกลูกทั้งปีมี ทุกไซส์ทุกขนาดนะคะ ให้ผลผลิตก็เยอะนะนี่เห็นไหมเพื่อนๆมีหลายรุ่นหลายขนาด โอ้ลูกนี้นะลูกนี้น่าจะเก็บ ได้แล้วโอ้โห ร่วงเลย ไม่ทันได้เด็ดเลย ร่วงแล้วนะคะ โรคแมลงก็ไม่ค่อยมีนะ ไอ้มะนาวพันธุ์เนี้ย พันธุ์ไร้เมล็ดนะคะ ลูกนี้ก็น่าจะได้แล้วนะคะ โอ้ ได้สามลูกเลย แม่ค้าส้มตำชอบมากบอกมันไม่มีเม็ดนะคะ เขาสั่งบ่อย สั่งให้เอาไปตลอดนะคะเนี่ยเอาไปให้เขา บอกว่าไม่ต้องมาแคะเม็ด ให้มันยุ่งยากนะคะ นี่นะคะ แล้วมันเป็น มะนาวที่ทนแล้งไม่มีโรค อะไรนะแคนเกอร์โรคสนิมที่ว่าตามกิ่งตามใบมันนะคะ ขยายพันธุ์ก็ง่ายติด รากเร็วนะคะนี่ ตอนมาได้ตั้งแต่หน้าฝนนะคะเกือบสองเดือนแล้ว ยังไม่ได้ตัดออกนะคะเนี่ยให้รากมันเดินเยอะๆก่อน ถุงมันก็แห้งแล้วนะคะ ตุ้มตอนมันอะ ไม่ได้รดน้ำโดนฝน มันก็แห้ง แต่ก็จะเอาไว้อย่างนี้มันไม่ตายนะคะเพื่อนๆนี่นะคะเนี่ย ในนี้ก็มีหลายกิ่ง ตอนไว้หลายกิ่งนะคะเนี่ย ยังไม่มีที่ปลูกนะคะ รอ ตัดหญ้าตัดอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะเดี๋ยวจึงจะเอากิ่งมันไปลงปลูก มันมีอยู่ต้นเดียวนะคะ แต่ตอนนี้ ตอนขยายออกไปได้ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ต้นนะคะ ของปีก่อนนู้นนะคะ ก็ยังไม่โต ก็เลยจะขยายออกไปอีก ขยายออกไปเรื่อยๆนะคะ อันไหนมันดีเราก็ขยายพันธุ์ ต่อไป ไม่ต้องไปซื้อพันธุ์นะคะ ของเรามี เราก็ขยายของเราเองหัด ลองหัดตอนหัดขยายพันธุ์เองนะคะ ตอนก็ไม่ยากดูใน YouTube ก็สามารถทำได้กันทุกคนนะคะ มะนาวพันธุ์ไร้เม็ด หอมมาก กลิ่นหอมหอมนะคะเพื่อนๆ ดูสิ กลิ่นหอมมากเลย น้ำก็เยอะนะ หรือถ้ามัน ราคาถูกเราก็สามารถบีบคั้นน้ำ ใส่ช่องฟิตแค่แช่แข็งไว้ได้นะคะเนี่ย ใคร หรือว่าใคร ชอบกินน้ำมะนาวช่วงเช้าๆนะคะ กับน้ำอุ่น ผสมน้ำผึ้งนิดหน่อยก็สามารถทานได้เป็น อะไรนะ น้ำเพื่อสุขภาพ ป้องกันโควิด เขาว่าอย่างนั้นนะคะ ก็ลองดูนะคะ ลองชิม ลองทำชิมดู มะนาวมันก็รสชาติอร่อยอยู่แล้ว เติม น้ำผึ้งไปนิดนึงก็ อร่อยเลยนะคะ ผสมน้ำอุ่นกินตอนเช้าๆน่าจะสดชื่นดีนะคะเนี่ย มะนาวพันธุ์ ไร้เม็ด ก็อยากจะนำเสนอนะคะ ถ่ายให้เพื่อนดูรอบนึงแล้ว ก็เลยอยากจะมาถ่ายให้ดูอีกนะคะ ว่ามันทนแรงดีมาก ให้ผลผลิตต่อเนื่อง ถึงเราไม่ค่อยได้รดน้ำก็สามารถออกลูกออกผลได้นะคะ ออกดอกตลอด มีทุกรุ่นทุกขนาดนะคะ เนี่ย ของมาดีเราก็ต้องขยายพันธุ์ต่อไปนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ